สวัสดีครับวันนี้จะมาบอกช่างชัยจะมาบอกไฟที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับตัวนี้คือ SRS ครับ อ่านี่นะคือ SRS SRS ก็คือ Airbag ครับผมที่รู้ๆกันนี่ครับ SRS คือ Airbag ที่มันโชว์ตัวนี้โชว์คือของพวงมาลัยนี่ขาดครับ สายแพรทางพวงมาลัยขาดครับผมสายแพรพวงมาลัยขาดก็จะแตรจะไม่ดังครับบีบแตรก็ จะไม่ดังครับผม อันนี้คือสายแพรขาด ก็จะมีหลายอาการหลายสาเหตุครับผมอาจจะเป็นกล่องหรือว่าเซ็นเซอร์ก็ได้หรือว่าแอร์แบ็กเสียก็ได้ แล้วแต่ละรถแต่ละรุ่นก็จะมีไม่เหมือนกันครับก็จะมีบางคันก็มีลูกหนึ่งสองลูกแล้วแต่ครับ อันนี้ก็จะมีตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็จะมีตรงข้างนี้ที่หนึ่งครับอ่านี่ครับผม ตอนนี้มีอยู่สองที่ครับ โอเค ไฟโชว์ก็แต่ละคันแต่ละอาการก็จะไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นที่ ตรงพวงวงพวงมาลัยขาดนี้ก็จะแต่ไม่ดังครับผม ครับ โอเคครับผม